อ้าว
อ้าว
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็ซิ่งเฉยๆใช่
ใช่หรือเปล่า เราคอยอยู่นี่นะ
นั่นไหนไว้อยู่น่ะจับ
บายพี่อยู่นี่
นั่ง
ลน
ไม่ขับเหรอคะโอ้ตาดีจังเลยคันหน้านี่ใช่ไหมคะ
บาย
ไว้จับ
แดง
ไว้จับมันนั่งมอเตอร์ไซค์จริงด้วยอ่ะ
บายพี่อยู่นี่
นี่
ใช่ใช่บาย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 จับหลังเลยอะเนทขี่
อ๋อในขี่เหรอฮะคันหน้า
เนทเป็นคนขี่เหรอ
เนทขี่
นี่ใช่ไหมคันแดงๆนี่
ไว้ขี่เน็ตขับ
อ่ะ
เนทขี่บายนั่งซ้อน
ใช่ไง
บายพี่อยู่นี
ความหมายไงไม่รู้ว่ายังไงกันแน่
่ อยู่นี่
ไอ้คันแรกเนี่ยใช่ไหมคันแดงนี่ใช่ไหม
อยู่นี่บาย
โอ้โหไปใกล้ไปโดนไว้นะ
โห ยวน โว้ย
วนวนไปวนหน้าวัด
อยู่นี่บาย
นี่
รู้งี้ไปดักวัดวัด
วัดนู้นนี่ไง
อยู่ใกล้วัดนู้น
วัดนี้
เขาหาเราเปล่าวะ
ชี้ละมีคนชี้มาฝั่งนี้ละ
เข้าใจผิดกันหรือเปล่า
เรียได้ยินไหมนะ
ดูไหมคันนั้นมีคนบ้างไหม
ชี้ละชี้ละอันนั้นชี้ละ
พี่ไบร์ทน้องรออยู่แล้ว
ไปตามให้หน่อยค่ะ
แล้วมันมีบ้างไหมมันมีคนบ้างไหมมาดูดิ
ไปตามมาให้หน่อย
ฝั่งนี้คนเยอะแยะเนี่ย
ไอทิปไอทิปไอทิป ไอทิปนั่งกับใครวะ
ไหนล่ะไปคันไหน
ไบร์ทนี่ไงไบร์ทสีแดงไบร์ทสีแดง
สีแดง
สีแดงมันมีสองคันน่ะ
อันนี้อันนู้น
ไบร์ทสีแดง
คันละคันนู้นใช่ไหม
พี่จ้าดูดูกล้องออนดิ
ฮะ
ไบร์ทซ้อนไบร์ทซ้อนไบร์ทซ้อนเนทขี่
กำลังวนวนหมุนไปหมุนมานั่นนะแต่คันนี้ใครไม่รู้
ไอทิปไอทิป ไอทิป ทำไมหาเราไม่เจอ พี่ปอ
แล้วคนอยู่ฝั่งนู้นเขามีเหรอ
พี่ปอกับใครวะ
เปลี่ยนให้ไบค์ขับ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
หรือว่าเขาเปลี่ยนให้ไบค์ขับ
เขาหาเราไม่เจอเหรอ
นี่อ่ะอันนี้เจ้าหน้าที่
เขาไม่เขาไม่รู้จักวัดใช่ไหม
เขาหาเราไม่เจอเหรอ
เอ้ย
แล้วก็เห็นอยู่คนเต็ม
คนนี้น่าจะรู้ละ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เฮ้ยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เขาทำอะไรกัน
ไม่งั้นใครขับ
อะไรสีเป็นไร
เห็นอะไรไหมเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทำไมตาดีกันจังเลย
อะไรอะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอื้อมมานี่ดิ
ทำไมไม่ยอมมา
แขนยาวไปไบค์
เจ้าหน้าที่มาละ
เอาไปใส่เสื้อแขนยาวไง
เอามา
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่เหรอ
ใช่
ใช่ค่ะมานี่มานี่
ป้าออสป้าออสโอ้
โอ้เอามือไปบังอีกเลยขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
พี่ปอขี่กับใครอะซ้อนสามเลย
ใกล้ขนาดนี้
เดี๋ยวเรียกตำรวจจับพี่ปอก่อนซ้อนสาม
เอา
เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้จริง
จะบอกให้น้องขึ้นทางรถไป
นั่นนั่นแฟนคลับ
น้องไม่เห็นเรา
ก็รู้แล้วเขารู้แล้วว่าเห็นเราแล้ว
เขามาเขามาถามยังไง
แฟนคลับใบนี้
อ๋อเขาหาเราไม่เจอ
โอ้ยน้องขึ้นทางนู้นเหรอ
อย่าไปอย่าไปอยู่นี่เลย
โน่นโน่นเขาชี้แล้วโน่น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 
เราไม่มีคนไปบอกแล้ว
โบกมือเขาหน่อย
ชี้แล้วเมื่อกี้เขาชี้มาแล้ว
เขารู้เขารู้แล้วนี่ให้เรานะ ไม่รู้จะไปหลงกันทำไม
ไม่รู้ใช่ป่ะเฮ้ยใกล้หน่อยใกล้หน่อย
เล่นตัว
อ๋อนี่ไงมีเรือ
เล่นตัวนัก
เป็นอะไรนะเมื่อกี้สี
ไม่แขนใส่เสื้อแขนยาว
แล้วทำไม
อย่าไม่เข้าใจ
ก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วทำไมอ่ะ
ออกคลิปออกคลิป
ใส่เสื้อแขนยาวเฉยๆก็เห็นอะไรไม่เราก็ไม่ใส่เสื้อแขนยาว
พอดีหันไปมองเหมือนกัน
ทำไมไม่มาทางเนี้ยมานี่สิไบร์ท
ฉันงงเขาทำอะไรเขาเปลี่ยน
ไบก็นั่งหลังอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้เปลี่ยน
เนทไบนั่งหลัง
ซูมใกล้ๆนี้
ตกลงคัน
ว่าเขาจะเปลี่ยน
สีแดงอะค่ะ
ของไบร์ทกับเนสสีแดงค่ะ
ไปไหนไม่ต้องไปเขาจะมาเขาบอกว่าจะให้น้องมานี่เขามาถามอยู่เมื่อกี้เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้น้องมานี่
แม่เราน้องเราไปทำไมทำไมเขาสัตว์ง่ายกับเราอีก
โอ้ยไปยาก
เราจะข้ามน้ำไปเหรอ
เราจะวนเขาก็ไปถ้าเราไปนู่นอ่ะ
โอ้คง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 
มาแล้ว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 เล่นเล่นตัวนักเล่นตัวนัก
เตรียมตัวนะเดี๋ยวโดดน้ำไปเลยนะไม่รู้ด้วยนะ
โค้ง
คงคงพี่จ้า จะหล่นจะหล่นจะหล่น
โอเคจับไว้
จับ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 
เอาไว้หน่อย
เดี๋ยวเรา
เราเราไม่มีกล้องแต่เราอยาก bye bye ไง
เราไม่เข้าใจว่าทำไมเขาชะลอกันนานจัง เอาข้ามไปวัดนู้น
เขาต้องมาหาเราป่ะ
เขารู้
มาสิเขารู้แล้วเมื่อกี้เขา
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เจ้าหน้าที่มาถามแล้ว
เขานึกว่าเราอยู่วัดโน้นหรือเปล่า
เออไม่น่าล่ะเขาหาเราอยู่
ใช่แล้วเขาก็นัดเราวัดนี้ใช่ไหมอ่ะ
เขารู้แล้ว
เขาตกลงอะไรกันอยู่หรือเปล่า
ลงอะไรกันว่าใช้ใครนั่งหน้านั่งหลัง อย่าซิ่งนะ
โอ้ยคืนคืนไม่มีเนี่ยสบาย
เออ
ไม่โดดไม่โดด
พี่เมื่อยละ
ชี้
พี่ไบร์ทพี่เมื่อยละ
ได้ ถึงแล้วไปถึงแล้ว
ป้าออสระวัง
ว่าจะซิ่งกลับ
เอาเขาจะกลับ
ระวังหล่นนะป้าออส
ไม่หล่นจ้ะ
มันจะเซลฟี่อยู่
ไปแล้ว
กำลังกำลังว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้ติดน้องจะถ่ายยังไง
ทำไมไม่มาเนี่ย
คันนั้นของน้องเหรอ
น้อง
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ระวังเรือ
ไม่มาไม่ยอมนะ อุตส่าห์คอยตั้งนานไม่มาไม่ยอม
มากลับแค่นั้น มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วสีแดงออกหน้ามาแล้ว
เย้
ต้องตกลงอะไรกันอยู่อ่ะ เขาต้องตกลงอะไรกันอยู่ ไม่ตกลงแต่เราออกมา ไปเลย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 
เอ๊ะ
ไปเลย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 
ข้าม เข้าท่าไม่ได้เหรอ
นั่งมอไซค์
เขาต้องวน
เขาต้องวนเหรอ
ตีโค้งตีโค้ง
พี่จ้าระวังนะ
เรือเรือเรืออย่าเพิ่งมา
เสียวหล่นน้ำเลยเนี่ย
ใกล้ละกี้เลยนะ
ระวังเรือนะลูก
เอ้ย
เอาเอาเบรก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 
ดีค่ะ
ไปขี่ไม่เป็นเหรอ มานี่มานี่ไม่ใกล้ ให้ถ่ายรูปหน่อย
ไอเทพ
ระวังชนเกาะ อย่าใกล้
เทพ
ถ่ายถ่าย ถ่าย มาตั้งแต่บ่ายสอง มาแต่เที่ยง คิดดูมาตั้งแต่เที่ยง
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
เทพ พี่ป้า
ไม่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 
เอ๊ะทำไมเราไม่เห็นพี่น้อยอ่ะพี่น้อยอยู่ไหนอ่ะ
พี่น้อย
พี่น้อย
ทำทวิตหน่อย รูปลิ้นตัวทั้งหมดเนี่ยนะ
บอสบอสบอสบังบอสบัง ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวขยับมานิดนึง
กลัวหล่นน้ำ บอสระวังหล่นน้ำนะคะ ออนห่วงตัวเองก่อนใช่ไหม
หน้าเอง
มองข้างหลังหน่อยหันหน้ามา
พี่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 มือระวัง มันจะโดนกล้อง
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
หนูเป็นห่วงป้าออสมากเลยเนี่ย
เออไม่หล่นจ้ะไม่หล่น ป้ารู้
ขยับมาอีกนิด
ป้ารู้อยู่
เนี่ยอย่ามาอีก
มาใกล้
เน็ต ชนสีเลย
ประตูอยู่ไหนประตู ประตูวันนี้เดี๋ยว
มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ๆเย้
ใบไม่กลัวตกเหรอ ไม่กลัวตกเหรอเกาะหน่อยที่
เขานั่งมอไซค์นั่งมอไซค์
เดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปถ่ายมุมนี้ก่อน
แฟนคลับถ่ายรูปหน่อยแฟนคลับถ่ายรูปหน่อย
เย้
บ๊ายบา
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
ทิปเป็นไงสนุกว่า พี่น้อย <laughs>
ทำไมไม่ให้ไม้ขับอ่ะ ไม่ไม้ขับไปบ้าน
พี่จ้าพี่จ้าพี่จ้าโทษทีนะ จ้าระวังล้อ
ไม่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  ไม่ซูมเต็มที่เลย
บอกเขาบอกเขาหันหน้าไปทางโน้น
อะไรเหรอ พี่บอกเลยแต่เดี๋ยวเสียงหนูเข้าคลิปไง
ฮะ
เดี๋ยวเสียงหนูเข้าคลิป แต่ตะกี้ตะโกนไปเยอะเลยลืมตัว
หันหน้า
เอาพี่ไก่
ตั้งกล้องไง
อ๋ออ๋อเอ๊
บ้านบ้านนั้นอ่ะ
บายบาย
หันเรือไป
มองพี่เอพี่เอพี่เออยู่นู่น หันมาข้างหลังหน่อย ฮะ บายหลังหน่อย
ถ่ายรูปนี่อยู่